อ่านี่มาดู mark มาสด้าพัน มี mark ของ ข้อเหวี่ยง กับ ลูกเบี้ยว ดูสูบประกอบสูบหนึ่งกับสูบสี่ ขึ้น บนสุด นี่ mark ข้อเหวี่ยง ดูที่ริม ตั้งตรง mark เบี้ยวตัวนี้ เป็นตำแหน่ง ตั้งตรงขึ้นไป ลูกเบี้ยว เขาข้อเหวี่ยงริม อ่า ก็ ลูกสูบ หนึ่งสี่ขึ้นบน